คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามาอัปเดตสต็อกอัลติสนะคะ เข้ามาใหม่มีมากถึง 40 คันนะคะ เข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นปี 2018 นะคะ สีบรอนซ์เงินอาชิบอาชิบเดินได้ค่ะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาทุกท่านไปรับชมกับ Toyota Corolla Altis โฉมปี 2018-19 นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 389,000 มีเข้ามามากถึงเกือบ 40 คันเลยแบบจุใจสุดๆ ไปเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 ต้นๆ เท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ยังสามารถจัดยอดได้เต็มอยู่นะคะ ห้ามพลาดดูคลิปนี้ให้จบค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วค่ะกับน้ำหนึ่งเพชรยนต์นะคะ วันนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่สำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 นะคะ กรุงเทพมหานคร และในคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาทุกท่านมาอัปเดตสต็อกอัลติส และจะบอกว่านะคะช่วงนี้อัลติสเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ เข้ามาถึงเกือบ 40 คันเลยอัลติสปี 2018 นะคะ เข้ามาเยอะมากๆแบบจุใจสุดๆนะคะ ท่านใดที่สนใจกำลังมองหารถเก๋งขนาดกลางนั่งสบายเดินทางไกลนี่สบายมากนะคะ แล้วก็ปัญหาจุกจิกน้อยมากๆด้วยนะคะ กับอัลติสนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาด บอกเลยว่าอัลติสเนี่ยเป็น best seller นะคะ ท็อปสุดขายดีสุดนะคะ ในบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ นึกถึงอัลติสต้องนึกถึงเพชรยนต์เท่านั้นค่ะนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเป็นรถที่ปลดระวางจากหน่วยงานค่ะนะคะ ประวัติต่อศูนย์เลยนะคะ การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ หากนำรถออกไปเจอหลักฐานตัดต่อตัดแต่งนะคะ มีการจมน้ำเอาหลักฐานมาได้เลยค่ะ เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวน และในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตสต็อกอัลติสแบบจุใจสุดๆเลยนะคะ ให้ทุกๆท่านนะคะ สาวกอัลติสนะคะ ได้รับชมกันเลยนะคะ มาดีกว่ามาเริ่มกันอ่ะนี่คันนี้เลยดีกว่า อันนี้คือสีดำที่เข้ามาใหม่นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ปี 18 ราคาเริ่มต้นนะคะ จะอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 6,000 ปลายๆ 7,000 ต้นๆ เครดิตดีนะคะ อัลติสยังจัดยอดได้เต็มอยู่ ฟรีดาวน์ได้อยู่นะคะ บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้ นะคะ บอกเลยว่าเข้ามาที่เพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ได้รถสวยนะคะ อนุมัติไวจัดเต็มไปเลยนะคะ คันนี้เป็นอัลติสสีดำเดี๋ยวพาดูอัลติสสีดำก่อนนะ จะมีสีดำสีขาว แต่ว่าเข้ามาใหม่จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ พามาดูได้ลูกค้าอยากเข้ามาทดลองขับเข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาทดลองขับได้เลยค่ะ คันนี้นะคะ นี่คันนี้เป็นโฉมปี 2018 นะคะ ราคา 439,000 คันนี้ไมล์อยู่ที่ประมาณ 190,000 สีดำ คันนี้รู้สึกว่าจะติดจองหรือยังไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่สีขาวสีดำนี่คือมาไวไปไวจริงๆนะคะ คันนี้จะได้เป็นโฉมสีดำนะคะ 1.6G ปี 2018นะคะการันตีสภาพเดิมค่ะนะคะและอีกหนึ่งคันนะคะ ตรงนี้เลยนะคะที่ตากล้องอยู่ใกล้ๆ อันนี้จะเป็นสีขาวค่ะนะคะ เป็นสีขาว คันนี้นะคะเป็นอัลติสโฉมปี 2018 เช่นเดียวกันนะคะ 389,000 อันนี้คือไมล์อยู่ที่ประมาณ 200,000 นะคะ ของเรานะคะอันนี้ก็คือเช็คประวัติได้ เช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ อันนี้ไมล์อยู่ 200,000 ราคา 389,000 การันตีสภาพเดิมนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ อันนี้ 1.6G รุ่นนี้นะคะจะได้เป็นโฉม minor change ได้ถุงลมนิรภัย 7 ใบ เป็นปุ่ม push start ด้วยตัว 1.6G นะคะอ่ะอันนี้สีขาวนะคะ ถัดไปอีกหนึ่งคันก็เป็นสีขาวเช่นเดียวกันค่ะนะคะ นี่จะมี 2 คันนะ และก็สีบรอนซ์เงินนะสีนี้เป็นโฉมที่ขายดี แล้วก็เป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่าย เป็นสี best seller จะบอกว่ารถอัลติสเห็นมีเยอะแบบนี้ ไม่ใช่รถแท็กซี่นะคะ ดูง่ายๆนะคะ ดูจากหน้า 18 ได้นะคะ ไม่มีรถแท็กซี่แน่นอนค่ะนะอันนี้จะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ 80%แล้วนะคะ จะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน อันนี้ราคา 419,000 ปี 2018 นี่นะคะ ปี 2018 อันนี้ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 ต้นๆนะคะ เออไม่ใช่ 7,000 ต้นๆ 6,000 ปลายๆ จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ฟรีดาวน์ค่ะ ลูกค้าเครดิตดีจัดยอดได้เต็มนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในสักหนึ่งคันก่อน เดี๋ยวพาดูภายในคร่าวๆสักหนึ่งคัน แล้วก็จะพาไปอัปเดตดูเรื่อยๆนะคะ อ่ะนี่นะคะโฉมอัลติสนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังสีครีมสีเบจแบบนี้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย power นะคะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหัวเกียร์จะเป็นเกียร์ CVT นะคะ7 speed นะคะ สามารถเล่นเกียร์ได้นะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ sequential shift นะคะ มี manual ตรงนี้นะคะ นี่ก็เป็นพวงมาลัยนะคะ มีฟังก์ชันเป็นปุ่ม push start นะคะ เป็นปุ่ม start มือนะคะกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะ แล้วตรงนี้ก็รองรับ CD FM AM ค่ะ คอนโซลด้านหน้ากว้างนะคะ ถุงลมนิรภัย 7 ใบนะ และก็ที่สำคัญค่ะ โฉม minor change รุ่นนี้นะคะ ขึ้นมาด้านหลังนะคะ ถ้ารถปลดล็อกแล้ว สามารถกดจากด้านหลังได้เลยนะคะ นี่ก็ดึงขึ้นได้เลย ถ้ารุ่นก่อนหน้านี้ไม่สามารถกดด้านหลังได้นะคะ เราต้องกดจากรีโมทหรือไม่ก็กดด้านข้างคนขับนะคะ อ่ะนี่อันนี้ก็จะมีอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ จะอยู่ด้านล่างนะ ตรงด้านหลัง มียางเป็นยางอะไรนะคะเนี่ยค่ะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะคะ แล้วก็ตรงนี้ซีลซิลิโคนจะเป็นสีขาวไข่ไก่ค่ะอันนี้คือรอยเมคอาร์ตนะคะ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งรอยเชื่อมนะคะ เดิมๆสีด้านๆแบบนี้นะนี่คืออัลติส เนาะ อ่ะนี่คือรถเดิม ข้อดีของรถปลดระวางจากหน่วยงานเราสามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปได้นะคะ แล้วก็รถจะเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะคะ6เดือนเข้าทีปีหนึ่งเข้าทีนะคะ เราถึงเอามาเพื่อความสบายใจลูกค้าจะได้ใช้ไปยาวๆนะคะ ใช้ไปยาวๆเลยนะคะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ในเรื่องของการเก็บบางอย่างนะคะ ที่เราบอกว่าปรับสภาพ ปรับสภาพคืออะไรนะคะ ไม่ได้ชนหนักมาแล้วเราปรับสภาพนะ no ไม่ใช่นะคะ อาจจะมีของเราเป็นรถมือสองคัดเกรดเนาะอาจจะมีเล็กๆ น้อยๆบ้างนะคะ เป็นธรรมดานะคะ เป็นเสน่ห์ของรถมือสองนะคะ ก็อาจจะมีเก็บเพื่อความสวยงามนะคะ เก็บเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ก็เข้ามาเกือบ 40 คันเลย สภาพสวยมากแบบใหม่กิ๊กนะคะ เราปรับสภาพให้นะคะ อย่างที่บอกไปตอนแรกเนาะบางทีรถเข้ามาเนี่ยรถภายนอกสภาพสวย แต่บางทีอาจจะมีแบบเบาะทรุดนิดนึง อันนี้คือเราก็ปรับสภาพเก็บงานให้ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวล ได้รถออกไปใช้ยาวๆเลยนะคะอ่ะก็จะมีและที่สำคัญมานี่ กวักมือเรียก <laughs> เรามีนี่ด้วยค่ะนะคะรถที่สามารถสแกน QR code ได้นะคะ ก็คือรถคันนี้ผ่านการตรวจสภาพมาแล้วทั้งหมด 274 รายการ ว้าวว้าวนะคะคันนี้อ่ะโครงสร้างหลักเราจะไม่ยุ่งนะคะ ตรงนี้นะมีการเก็บงานรายละเอียดให้คันนี้ 419,000 ปี 2018 นะคะ ไมล์จะอยู่ที่140,000 148,000 ก็คือนี่จะเป็นอย่างนี้ ราคา 389,000 ที่เข้ามา ไมล์จะอยู่ที่ประมาณ160,000 160,000 160,000ขึ้นจะอยู่ที่ จะอยู่ที่ 389,000นะคะ แต่ว่าถ้าไมล์130,000ที่เข้าล็อตเข้ามาใหม่จะอยู่ที่ 399,000 ค่ะนะแล้วก็ถ้าเป็นไมล์หลักหมื่น ตอนนี้ไมล์หลักหมื่นก็เข้ามาเยอะนะ ไมล์70,000 80,000นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 429,000 บาทค่ะ และก็ถ้าไมล์90,000 ที่น้ำหนึ่งดูนะ นี่ทำการบ้านมา จะอยู่ที่ จะมี400,000กับอีก 10,000นะคะ หรือจะเป็น 419,000 จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็คละกันไปนะคะ ลูกค้าอยากเข้ามาดูเข้ามาชม เข้ามาทดลองขับ สามารถเข้ามาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพมหานคร ถ้ามาไม่ถูกทำยังไงคะ ยกหูโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ เราจะมีแอดมินคอยให้บริการแล้วก็มีเซลล์น่ารักน่ารักนะคะ คอยให้บริการคุณลูกค้าอยู่นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมอีกหนึ่งโกดังนะคะ ที่รถกำลังทยอยเข้ามาก็มีการเก็บงานเนาะตรงนี้คือเป็นรถที่ตั้งโชว์ตั้งขาย ก็จะมีทั้งอัลติสนะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สับเปลี่ยนกันไปนะคะ ก็รถแต่ละรุ่นวันนี้เรามาอัปเดตสต็อกอัลติสกันเนาะเดี๋ยวน้ำหนึ่งพามาดูอัลติสคันหนึ่งสองคันอ่ะคันหนึ่งอยู่ตรงนี้นะจะเป็นสีตัวนี้ติดจองแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะพาไปดูก็จะมีโฉมใหม่เหมือนกันโฉมใหม่ก็จะเป็นโฉมอัลติส All New นะคะถุงลมนิรภัย 7 ใบเหมือนกันนะคะ หน้าก็จะเปลี่ยนโฉม รู้สึกว่าจะมีรุ่นนี้คันหนึ่งนะคะ ปี 2019 และปี 2020 นะคะ ที่ยังว่างอยู่นะคะ ที่ยังไม่มีเจ้าของอันนี้คือมีเจ้าของจองแล้วนะคะ คันนี้เป็นปี 2018ปี 2019 นะเป็นโฉม All New ถุงลมนิรภัย 7 ใบเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นโฉมใหม่นะหน้าตาก็จะเปลี่ยนไปจากตัวเก่านะคะไปเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งโกดังค่ะนะคะ รับชมได้ ไป เอาละค่ะ ตอนนี้น้ำหนึ่งก็อยู่ที่โกดัง 3 นะคะ พามารับชมอัลติสอีกหนึ่งส่วนค่ะ เพราะว่าตอนนี้รถเข้ามาถึง 40 คันนะคะ ก็จะอยู่ในโกดัง 3 ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีโรงช่างอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็มีการส่งไปปรับสภาพอีกส่วนหนึ่งด้วยกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มาอัปเดตนะคะ บางส่วนนะคะที่อยู่โกดัง 3 นะคะ มาเริ่มจากตรงนี้ค่ะ นี่นะส่วนใหญ่จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ อย่างที่น้ำหนึ่งแจ้ง 80% นะคะอัลติสจะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน ข้อดีเราสามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปได้นะคะ แล้วรถพวกนี้นะคะ ประวัติต่อศูนย์ได้เลยนะคะ เข้าศูนย์ต่อเช็คระยะต่อศูนย์ได้เลยนะคะ การันตีสภาพเดิม อันนี้จะเป็นโฉมหน้า Minor Change นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นโฉมนี้ปี 2018 นะคะ มาเยอะมากๆ เอาแบบจุใจนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหา Toyota Corolla Altis 1.6G โฉมปี 2018 นะคะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 419,000 ไมล์96,000 ตอนนี้ไมล์หลักหมื่นเข้ามาเยอะนะคะ ก็จะมีไมล์80,000 70,000 80,000 90,000 ไมล์130,000 ไมล์140,000และไมล์160,000ตอนนี้นะคะก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็เริ่มต้นนะคะที่เข้ามา 389,000 นะคะ 389,000 บาท โครงสร้างหลักอันนี้เราไม่ยุ่งการันตีโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะคะ หากนำรถออกไปนะคะ เจอหลักฐานตัดต่อตัดแต่งนะคะ เรายินดีซื้อคืนการันตีนะคะ อันนี้ก็บางส่วนเมื่อกี้พาไปดูเนาะบางคันเขาก็จะมี สแกนบาร์โค้ดนะคะ ที่ตรวจเช็คได้เพราะว่ารถของเราเนี่ยผ่านการตรวจสภาพ 274 รายการมาแล้วด้วยนะ แล้วก็อัลติสก็จะเป็นรถที่ ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 389,000 ไมล์190,000นะคะ ถือว่าจะบอกว่ามาเยอะอันนี้คือถือว่าเป็นรถ เขาเรียกว่าอะไรอะขับขี่ ระยะทางเหมาะสมเรียกอย่างนี้ดีกว่านะคะ เป็นรถที่ใช้งานนะคะ สภาพนี้คือบอกเลยว่ากิ๊กแน่นอนนะคะ เข้ามารับชมได้เลยอะไรนะกิฟ <laughs> กิ๊กกริปนะคะ ใหม่กริปเลยนะคะ เข้ามารับชมเข้ามาลองขับได้ เข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ อยากดูว่าคันนี้ ช่วงล่างเป็นยังไง เอ๊ะคันนี้ช่วงล่างเป็นยังไงนะคะ เข้ามาทดลองขับได้เลยค่ะนะคะ เพื่อความสบายใจลูกค้า หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่สะดวกเข้ามานะคะ ก็สามารถ add ไลน์นะคะ อยากดูจุดตรงไหนนะคะ เราก็จะมีแอดมินนะคะ พามาดูตามจุดต่างๆ แล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน และที่สำคัญค่ะ มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยค่ะ แล้วเราก็มีไฟแนนซ์นะคะ สถาบันนะคะ รองรับเยอะเลยนะคะรองรับเยอะเลยเครดิตเป็นยังไงโทรเข้ามาคุยกันได้นะคะเราก็ยินดีค่ะนะคะช่วยลูกค้าดันให้ทุกเคสเลยนะคะอ่ะมาดูด้านหลังก็จะมีสีขาวนะคะสีขาวสีดำนี่ก็จะเข้ามา ค่อนข้างก็มีเข้ามาอยู่นะคะก็แต่ว่าจะสีบรอนซ์เงินนี่ก็จะเข้ามาเยอะกว่านะคะอันนี้ 389,000 สีขาว 389,000 ค่ะไมล์อยู่ที่ประมาณ 180,000นะคะอยู่ประมาณนี้นะคะก็อันนี้เลขทะเบียน2ตัวด้วยนะคะและฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ ก็จะมีอันนี้ค่ะเป็นอัลติสนะคะฟิล์มอันนี้ก็คือเราก็ติดให้นะคะ สภาพสเปคเดิมโรงงานนี่ค่ะแม็กเดิมอัลติสรุ่นนี้นะคะจะได้เป็นแม็กขอบ16 นิ้วแล้วก็ในส่วนของยางถ้ายางแตกลายงานะคะไม่มีดอกยางตรงนี้เราดูแลให้นะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะถุงลมนิรภัย7ใบนะคะรุ่นนี้จะได้เป็นเบาะภายในสีเบจสีครีมนะคะด้านหลังสามารถเปิดได้เลยนะคะแล้วก็บางคันมีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะคะก็เข้ามาดูได้เลยค่ะนะคะวันนี้ก็จะพามาอัปเดตสต็อกอัลติสเรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินที่เข้ามาปี 18.19 ปี 16.17 แต่ส่วนใหญ่รถที่เพิ่งเข้ามาจะเป็นปี 2018 ซะมากกว่านะคะก็เนี่ยค่ะ สภาพเดิมแม็กสเปคเดิมโรงงานนะคะสเปคเดิมโรงงานเข้ามาเยอะแยะเลยก็แล้วแต่เลขทะเบียนไปอันนี้ราคา เฮ้ยคันนี้ราคาดีราคาอยู่ที่ 369,000 อันนี้ไมล์จะอยู่ประมาณ 200,000 กับอีก 2,000 ก็ถือว่าไม่เยอะนะคะถือว่าไม่เยอะนะอันนี้ 1.6G นะคะปี 2018 369,000 เมื่อกี้บอกต้นคลิปไปว่าเริ่มต้น 389,000 เปลี่ยนใหม่ละนี่คันนี้ 369,000 ค่ะลดลงมาอีกนะคะลดลงมาอีกอ่ะมาดูอีกหนึ่งคันนะคะ มาดูอีกหนึ่งคันอันนี้ไม่ใช่ละนี่จะเป็นนิสสันโนตอ่ะไปดูฝั่งนู้นมาดูฝั่งนู้นกันค่ะ 1.6G นะคะจริงๆแล้วมีมากกว่านะเมื่อกี้พาไปดูสาขา1อันนี้โกดัง3ก็ยังจะมีอีกนะคะนี่ก็จะเป็นอัลติสนี่ค่ะ คือโครงสร้างหลักเราจะไม่ยุ่งการันตีสภาพเดิมก็จะมีเนี่ยค่ะอาจจะมีไปเก็บบางคันลำโพงไม่ดังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไม่ใช่ว่าไม่ดังอ่ะบางทีเราก็เหมือนไปปรับสภาพให้นะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนค่ะเราการันตีสภาพเดิมอยู่แล้วเข้ามาทดลองขับได้นะคะเล็กๆน้อยๆนะคะอาจจะมีบางคันอาจจะมีแบบว่า เล็กๆน้อยๆค่ะนะคะรอยครูดอันนี้เราก็ไปเก็บงานให้แต่การเก็บงานของเราเป็นการเก็บงานสีที่เหมือนเก็บความสวยความงามให้เหมือนเดิมค่ะนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นอีกโฉมหนึ่งนะคะเป็นโฉมปี 2020 นะคันนี้ไมล์ 80,000 คันนี้ไมล์ประมาณ 80,000 ค่ะนี่การันตีสภาพเดิมเลยนะคะ 539,000 บาทคันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 9,000 ไมล์ 80,000 เท่านั้นเองนะคะปี 2020 สีเทานะคะสีเทาด้านหน้านี้จะเป็นโฉม All New นะคะเป็นโฉม All New นี่นะคะ ก็สเปคเดิมโรงงานนะคะติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้ว แต่จะบอกว่าคันนี้ติดจองไปแล้วแหละนะคะอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งคันค่ะ นี่ก็คือเลขทะเบียน 2 ตัว เลขทะเบียน 2 ตัวนะคะคันนี้ ก็อันนี้รถที่ปรับสภาพเป็นยังไง อันนี้เราให้ดูเราขายความจริงใจนะคะ พาดูแบบว่าทั้งแบบสภาพที่ตั้งขายนะคะ แล้วก็สภาพที่กำลังปรับสภาพนะคะ อันนี้ก็เบาะไม่มี ก็เขาอาจจะยกเบาะไปบางคันนะคะ เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานบางทีเบาะทรุดแล้วก็ไปเสริมเบาะให้นะคะ ก็คือให้ลูกค้าใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างวันนี้น้ำหนึ่งพาทุกท่านมาอัปเดตสต็อกอัลติสนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่จริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้อีกนะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากจะเข้ามาดูอยากจะได้อัลติสอัลติสเนี่ยเป็นรถที่เขาเรียกว่าอะไรถึกอึดทนนะคะ แล้วก็เป็นรถที่ยอดนิยมอีกหนึ่งคันนะคะ นึกถึงอัลติสนึกถึงเพชรยนต์นะคะ เป็น best seller ขายดีที่สุดในเพชรยนต์เลยนะคะ เดือนหนึ่งนี่บางเดือนนี่ขายได้เกือบ 50 คันเลยนะคะ กับ Toyota Corolla Altis 1.6G เข้ามาล็อตใหม่ปี 2018 ค่ะนะคะ ก็เมื่อกี้ราคาเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ 369,000สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยตามเบอร์ด้านล่างนี้ หรือว่าอยากเข้ามาทดลองขับเข้ามาดูรถ เข้ามาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพมหานครนะคะ เอาล่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อน ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะคะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปของทางเพชรยนต์นะคะ ที่แต่ละสัปดาห์แต่ละคลิปจะพาไปอัปเดตหรือพาไปรับชมรถสวยๆนะคะ รุ่นไหนยี่ห้อไหนบ้างนะคะ ติดตามได้ค่ะ เอาละค่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ